เอาวะกระแตก็กระแตเถอะวันนี้ โอ้โห ยาวไปยาวไป สามารถแขนควง
คงเหมือนทัดมา แต่ผมก็พันเข้าไปโอเคฉัน เธอเป็นวิมานลอยฟ้ารักเธอที่
สบายดีครับสบายดีครับเคยไปไทยมาอีกแล้วเคยไปไทยมาอีกแล้ว วันนี้เคยไปไทยพามาเที่ยวสยามพารากอนเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตรงนี้จะสวยงามมากๆเลยท่านผู้ชมเนี่ย ตรงนี้จะเป็นทางย่างทางเดินเชื่อมต่อกับ สยามสแควร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ รู้สึกว่าอยู่สยามพารากอนจะมี วงดนตรีหนักนักแสดง หรือว่าค่ายมวยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวไปดูด้วยกันเด้อท่านผู้ชม เนี่ยเขาเจ้าตกแต่งใหม่สวยงามมากๆท่านผู้ชม อยู่สยามพารากอนเนาะ ก็จะเห็นตรงนี้จุดนี้สวยงามมากๆท่านผู้ชม สวยงามจริงๆ เดี๋ยวจะพาย่าง พาชมเด้อท่านผู้ชมเด้อ พาย่างพาเดิน ไปดูไปชมมวยโอ้มีค่ายมวยเด้อท่านผู้ชมเด้อ คนเยอะมากๆ
ค่อยเจอ อยากจะเจอบ่อยๆนะ ผมถามนิดนึงนะในปีนี้ปีหกแปดเนี่ยครับทางศักดิ์ศรี วางเป้าในการชกในปีนี้อย่างไร
มีค่ายมวยอยู่สยามพารากอนเนาะ
คือยังไม่เคยไปเลย มันถึง เราแล้ว
เราต้องไปชวนช้างทุกวันแล้ว
นะอีกนิดนึงนะทุกวันนี้มีชาวต่างชาติมาฝึกมวยไทยมากขึ้นกว่าเดิมมากมายเลยนะฮะศักดิ์ศรีรู้สึกยังไงครับ
คนเยอะมากๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ ทางนี้ก็จะเป็นสยามเซ็นเตอร์เด้อท่านผู้ชมเด้อนักท่องเที่ยวเดินเข้าสยามเซ็นเตอร์เดินออกมาจากสยามเซ็นเตอร์เยอะมากๆท่านผู้ชม
เราเองก็ต้องพัฒนาเรียนตามด้วยนะคะภูมิใจไหมเราในฐานะนักมวยไทย แบบว่าต่างชาติก็หลงรักมวยไทยเหมือนกัน
นะครับทั้งไทยทั้งต่างชาติ
สยามพารากอนเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ชมมวยในค่ำคืนวันนี้นะครับเห็นแล้วโอ้โหชื่นใจครับน้องชาชา
สวยงามมากๆ
ใช่แล้วนะคะและตอนนี้ค่ะเรามี Special Free T-shirt
เอาแล้วเอาแล้วเอาเอามุมนี้หนึ่งตัวมุมนี้หนึ่งตัว
ค่ะ ได้เลย
เอาละฮะ
มา
เอาละเอามุมนี้ก่อนมุมนี้ก่อนนะ
เพื่อไทยมาพอทันเนาะนักมวยเขาก็จบการแสดงไปแล้วเนาะ
มุมนี้
เขาเจ้าบ่ได้ต่อยเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ
โอ้
นี่คือมา
ในวันพรุ่งนี้
มาดูบรรยากาศคนเดินเยอะมากๆเลย
นี่ ชมตั้งแต่แบบแมตช์แรกเลยนะ
จริงป่ะ
นั่งรอตั้งแต่คู่แรกเลยนั่งชมตลอดเลย
อ่าฮะ
อ่า
Can Can you enjoy with us? Can you that?
เวทีมวย
Yes yes
มาไม่ทันเด้อท่านผู้ชมเด้อ
นี่นะคะคือแฟนๆนะคะมวยไทย
นี่ก็มาดูเนี่ย
จากทั่วโลกอยู่ที่
เป็นหุ่นเป็นรูปปั้นเนาะ ไว้ให้ถ่ายรูปเช็คอิน กับหุ่นกับรูปปั้นเนี่ย มวยขาดมวยขาดเชือกเด้อท่านผู้ชมเด้อ สุดยอดมากๆ
เอาไป โอเคเลียน thank you.
Leon, you like Muay Thai?
นี่คือบรรยากาศ
Yeah. Uh, do you have fun today?
มันกาดอยู่หม่องชมมวยเนาะเวทีมวย
Uh-huh. Would you like to say something to Muay Thai?
โอ้สุดยอด
Yeah! Muay Thai is the best sport of the world.
โอ้
Thank you so much, Leon.
มันมันมันอยู่เป็นมันอยู่เป็น
Congratulations!
Thank you Leon เอาละเอาละ มามุมนี้บ้างนะครับ
มาไม่ทัน
บนสแตนนะคะ นั่งบนสแตน
อ๋ออ่าฮะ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  For you.
Okay, thank you so much.
ที่เห็นอยู่นี่คือท่านผู้ชมมาดูชมมวยเด้อท่านผู้ชมเด้อ
Congratulations, Cici! Woo!
ยังไงยังไงเอาแจกอีกเหรอเอาโอ้ยเอาละมึง
โอเคอีก มา ไปไปไป เอ๊ะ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  Come on เป็นแก
เอาวะกระแตก็กระแตเถอะวันนี้ โอ้โห ยาวไปยาวไป เอาเอาเอาให้หนำใจ thank you โอ้ สามารถแขนควงครับชีลีเดอร์ทีมชาติไทยนะฮะผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านรู้จักเขาเป็นอย่างดี สามารถแขนควง โอ้โห ขอบคุณมาก ๆ เลยนะ
คงเดินทัชมาฮา อารมณ์ก็พันเข้าไปใจแค่ฉันมาซะจนหัวใจระทบกระทวน เดี๋ยว ซะจนหัวใจระทบกระทวน วิลิสมา รันชารันชาเล่นเราสักครั้งเลยวิลิสมา เธอเป็นวิมานลอยฟ้ารักเธอที่ พ้นพ้นเข้าไปกี่คารมก็พ้นเข้าไปเสกและสันมาซะจนหัวใจระทบ รันชาเล่นเราสักครั้งเลยวิลิสมา
เสียงกรี๊ดดังๆให้กับทีมงานแดนเซอร์สาวสวยหนุ่มหล่อของเราหน่อยได้ไหมคะ เออสวยมากแล้วเออใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เฮ้ย วันนี้อลังการมากเลยนะคะ เวทีมวยตรงนี้เดี๋ยวเราจะลงไปเต้นตรงกลาง